ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร เราก็จะนึกถึงในเรื่องของการอบรม หรือการสร้างวิทยากรภายในองค์กรนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ครับ บางทีเนี่ยเราสร้างวิทยากรภายในเนี่ยแต่วิทยากรภายในเนี่ยไม่สามารถทำให้พนักงานหรือคนเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ สร้างการเรียนรู้ เรียนแล้วไม่สนุก เรียนแล้วไม่อยากเรียนต่อเกิดบรรยากาศที่ไม่ส่งเสริมต่อการเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของเทคนิคการสร้าง engagement หรือ the engaging trainer มีหลักการในการพัฒนาวิทยากรอยู่หลายหลักการครับ ยกตัวอย่างเช่น หลักการ training from the back of room หลักการของ accelerate learning การที่เราจะทำให้การอบรมของเรานั้นมีชีวิตชีวา เป็นคลาสที่สนุกแล้วก็ได้สาระด้วย Accelerate Learning กับ Training from the Back of Room เนี่ยมีเทคนิคง่ายๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง เทคนิคแรกนะครับ เราจะต้องทำ P ตัวแรกก็คือ preparation preparation เนี่ยก็คือกระบวนการที่เราเตรียมความพร้อมสร้างบรรยากาศให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกอบอุ่น คนเรียนอยากจะเรียนคนเรียนอยากจะแชร์คนเรียนอยากจะมีส่วนร่วม วิธีการที่ทำให้เกิดบรรยากาศแบบนี้นะครับ คือต้องสร้าง connection หรือสร้างปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์หรือความเชื่อมโยงอันที่หนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ระหว่างผู้เรียนกับเป้าหมายของผู้เรียน หรือเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายในการทำงานนะครับ ต้องทำให้ผู้เรียนเห็นว่าทำไมเรื่องนี้สำคัญทำไมเรื่องนี้จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงทำไมเรื่องนี้จำเป็นต่อการเติบโตของเขานะครับ อันที่สองที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือจะต้องทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันนะครับ อันที่สามจะต้องทำให้ผู้เรียนเห็นว่าการเรียนในครั้งนี้ในคลาสนี้ในวันนี้มันจำเป็นยังไงกับเขา มันสำคัญยังไงกับเขานะครับ อันถัดมานะครับก็คือการเชื่อมโยงระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราไม่สามารถเปิดใจ เราก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งในใจเขาได้ ถ้าใจเขาไม่เปิดยังไงคนเรียนก็ไม่อยากเรียน เพราะนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำในเรื่องของขั้น preparation เทคนิคอันที่สองเราเรียกว่าขั้น presentation ขั้น presentation เนี่ยเราจะเปลี่ยนกระบวนการจากการสอนจากการบรรยายเยอะๆ เป็นกระบวนการที่ใช้กิจกรรม กระบวนการที่สร้างปฏิสัมพันธ์ หัวใจสำคัญของขั้น presentation คือเราจะต้องทำห้องเรียน เราจะต้องทำคลาสให้เป็น active learning Active Learning คือต้องเปิดโอกาสให้คนเรียนเนี่ยเขาสร้างการเรียนรู้ สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองมากที่สุด เราจะทำยังไงได้บ้าง เช่น สร้างกิจกรรม สร้างเวิร์กช็อปทำให้เกิดการแชร์การปฏิสัมพันธ์ ระหว่างผู้เรียน ระหว่างเนื้อหา ระหว่างบรรยากาศ หรือสิ่งที่เราใช้ในห้อง keyword ตรงนี้คือต้องให้ผู้เรียนสร้างมากกว่าที่จะให้ผู้เรียนเป็นผู้เสพเนื้อหาจากคำบอกหรือจากการสอนของผู้สอนเท่านั้น มันจะทำให้ engagement เพิ่มขึ้น สิ่งที่เราจะต้องทำในขั้น presentation เนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงหลักการเรียนรู้ของสมอง สมองจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับสมองจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อเราใช้ภาพ สมองจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อเนื้อหามีความสั้นกระชับไม่ยาวจนเกินไป สมองจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อผู้เรียนเขาได้ฝึกผ่านการเขียนมากกว่าฝึกการอ่านนะครับ ผู้เรียนจะเรียนได้ดีเมื่อกิจกรรมที่ผู้สอนนำมาใช้มีความหลากหลายไม่น่าเบื่อ มีความแตกต่างนะครับ อันนี้คือขั้น presentation ขั้นที่ สาม คือขั้น practice คือการเอาเนื้อหาในขั้น presentation หรือในขั้นการสอนเนี่ยมาย่อยกระชับได้ฝึกได้ทบทวน จนทำให้เกิดความจำระยะยาวทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ สี่ คือขั้น performance performance เนี่ยก็คือการเอาเนื้อหาที่ได้เรียนในขั้น presentation เอาประสบการณ์ที่ได้ฝึกในขั้น practice ไปสร้างแนวทางไปวางแผนในการนำไปใช้ต่อในการทำงาน เอาไปใช้ต่อไปพัฒนาในชีวิตจริง มันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หน้าที่ของผู้สอนทำอะไรครับ เราต้องเปลี่ยนจากผู้สอนผู้ที่บอกเนื้อหา เป็นผู้ที่สร้างบรรยากาศอำนวยการเรียนรู้สนับสนุนการเรียนรู้ ถ้าเราทำได้แบบนี้ครับ preparation presentation practice และ performance เปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนเป็นผู้สร้างบรรยากาศ สร้างกิจกรรมการเรียนรู้ จะทำให้การเรียนการสอนของเรามีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น เป็น engaging training ที่คนเรียนเรียนอย่างสนุกและได้สาระนำไปใช้ในการทำงานได้จริงครับ